ตอนนี้เราก็จะมาตอนนี้ดูคูปองนะ
ดู
ดูคูปองตรงนี้เลยเหลือศูนย์
เอ๊ะไม่ได้ยินเหรอ
ใช่ไหมตอนนี้คูปองเหลือศูนย์นะตรงนี้ นี่
ถามดิเอไม่ได้ยินน้องเรียกเหรอ
ใช่ไหมคูปองเหลือศูนย์ เนี่ย
เรียกว่าไง
เดี๋ยวให้ดูคูปองเหลือศูนย์
หึ
นี่ไงคูปองเนี่ย
เรียกว่าไง
ตรงเนี้ย คูปองเหลือศูนย์เรามาเติมคูปองกัน เลือก Garena นะอย่างคูปองศูนย์ใช่ไหมออกมา
หนู
ไปกัน แล้วก็เข้า Google ก่อน แล้วก็เข้า Google ตรงนี้นะ เนี่ย นี่เข้า Google ใช่ไหม กดเข้าไปเลย
อะไรอ่ะ
กดเข้าไป ตรงกดตรงค้นหา
ตังหมดแล้วตังเรื่องตังของเขา มึงอย่ามามี
ลองแล้วก็กด
ข้อโต้
เขา
แล้วก็พิมพ์คำว่า
เออ
เขาเหรอ
เติมเกมอย่างนี้นะ
บอกกูจะรู้ตังโบเบ๋เนี่ย
เติมเกมแล้วก็เข้าไปกันตรงเมื่อกี้ใช่ไหมมันจะขึ้นหน้าเติมเงินแล้วก็เข้าไปตรงนี้เลยสีฟ้า เข้าไปเลย
ตังกูหมดสิ
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่เราก็เลือกเกม ROV ใส่ ID ของตัวเองนะ ไปชุดหนึ่ง ผิด
ไปสิแม่มาถูบ้าน5
ใส่ ID
โมงกว่าเนี่ย
ก็ต้องทำคลิป นี่แล้วก็ใส่ UID เฮ้ย นี่ แล้วก็ใส่ ID ตัวเองแล้วใช่ไหม นี่นะแล้วก็บัตรเติมเงินตรงนี้ แล้วก็ Garena ตรง Garena เซเว่น ถ่ายตรง Garena เซเว่น นี่นะแล้วก็ใส่นะ กรอกรหัสตามนะ เดี๋ยวผมจะเลือกแบบมันมีหลายบาทนะผมเลือก90 บาทผมเลือก90 บาทใช่ไหม แล้วก็ใส่หมายเลขเข้าไปเลย9
เขาสั่งอะไรมั้งอะรู้เรื่อง
2 2 รู้เรื่อง 2 9 2
ไก่สามข้าวเหนียวสามตับสอง
ดูนะ5 0 5 6 9 0 5 6 9 9 0 9 2ฮะ แล้วก็
น้องมาได้เสีย ไอ้เอ๊ะเขาว่าแต่งตัวลิเกเลย
นี่นะ935เราทำอะไรกัน นี่นะเราก็ได้แล้วใช่ไหม
ไม่เกิดมาเลยอ่ะ
แล้วเราลองเข้า ROV กัน
ไม่เกิดมาเลยอ่ะ
เราเข้า ROV ก่อน เราเข้ามาแล้วใช่ไหม จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราดูคูปอง ดูที่90 บาทจะได้กี่คูปองได้110คูปองมาดูคูปองกัน เราก็ได้คูปองมาแล้วเราก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปกัน โอ้จะไปซื้อไก่ นี่นะเราก็เข้าเกมมาเลยรอสักแป๊บ รอสักแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
นี่นะอ้าว ไม่เห็นมีคูปองเลย กวนตีนมันเนี่ยพี่ เอ้าได้แล้วนะ สกินของทาร่า นี่นะครับคูปองมาแล้วดูสังเกตตรงคูปอง สังเกตตรงคูปองนะครับ เดี๋ยวผมมาดู นี่คูปองมาเป็น110แล้วจาก0มาละปิดคลิป ปิดคลิปดีกว่า ปิดคลิปละ ไปละ